ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม FIFA Coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม FIFA Coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนักเตะน่าใช้ครับผมก็วันนี้ถึงคิวของบุนเดสลีกาแล้วนะนักเตะน่าใช้ราคาถูกตัว โอ พี ทั้งหลายทั้งแหล่คัดสรรมาให้แล้วครับผมก็ยังไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกันยังไง ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมฝากติดตาม FANPAGE ด้วยนะจ๊ะโอเคครับผมก็ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าบุนเดสลีกาเนี่ยปีนี้ค่อนข้างน่าสนใจมาก เพราะว่าแผงหลังกับกองกลางนี่ถือว่าจัดจ้านเลยครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันครับผมเริ่มที่ตำแหน่งแรกครับผมผู้รักษาประตูก็เหมือนเดิมผู้รักษาประตูจะบอกไว้ก่อนเลยว่าอันนี้คือมันก็มีโอกาสที่จะแบบมันไม่มีใครเหนียวยืนยงคงกระพันหรอกมันก็มีดีมีแย่แต่อันนี้ก็คือคัดคัดมาให้เฉพาะตัวที่น่าสนใจแล้วครับผมเริ่มกันที่ตัวแรกครับผมโคเอนคาสเตลใช่ไหมถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับผมส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดตัวนี้มีจุดเด่นคือส่วนสูงเลยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดสูงมากหกฟุตหกสูงมากๆครับผม Diving แปดสิบสาม Handling แปดสิบ Kicking แปดสิบ Reflex แปดสิบสี่ แล้วก็ Position แปดสิบสาม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับผมตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับผมถัดมาครับผมฮาร์ดเรกี้ครับตัวนี้จะออกแนวปฏิกิริยามากกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยครับ Reflex แปดสิบเจ็ด Diving แปดสิบห้าครับแล้วก็ Position แปดสิบสาม จุดด้อยก็คือ Kicking ครับผมแต่ว่าตัวนี้ส่วนสูงจะลดหลั่นมาหน่อย แล้วก็ตัวสุดท้ายครับเควินทรัปครับผม อ่า Diving แปดสิบสอง Reflex แปดสิบห้า Position แปดสิบสามครับตัวนี้ stat จะดูด้อยที่สุดแล้วในสามตัวแต่ว่าเราจะได้สัญชาติเยอรมันของมันมาครับเอาไว้ลิงก์กับกองหลังได้แล้วถ้าใครมีงบใครมีงบเยอะๆหน่อยนอยเออร์อยู่ราวๆ ห้าสิบเค ครับผมก็ไม่ต้องคุยกันแล้วนอยเออร์มันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับผมปฏิกิริยายอดเยี่ยมครับแล้วก็รับบอลดีครับไม่ค่อยหลุดมือครับแถมมีปาไกลอีกต่างหากตัวนี้เรียกได้ว่าครบเครื่องครับถ้าใครมีงบประมาณเจ็บแต่จบครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยตำแหน่งต่อไปกันเลยครับผม มาต่อกันที่ตำแหน่งแบ็คขวาครับผมเริ่มที่ตัวแรกเลยครับผมมูเคเล่นะนอร์ดี้มูเคเล่ครับผมถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าไม่ช่ำครับไม่ค่อยได้ดูบุนเดสลีกาเท่าไหร่ครับผมไอ้เจ้ามูเกเล่เนี่ยคือภาคที่แล้วเนี่ยมันเป็นเซนเตอร์แบ็กครับรูปร่างค่อนข้างดีส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดครับแล้วก็รูปร่างหนาใหญ่ครับมีความเร็วพอประมาณแปดสิบสามอาจจะไม่เร็วจัดจ้านแย่งบอลเก่งครับ stamina ค่อนข้างน้อยไปนิดแต่ว่าตัวเนี้ยเอ่อน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นฝรั่งเศสครับมันสามารถลิงก์ได้หลากหลายแล้วก็ความเร็วใช้ได้รูปร่างดีเรื่องแย่งบอลเก่งครับถัดมาอีกตัวหนึ่งครับผมเป็นสเตฟานไลเนอร์ครับผมตัวนี้น่าเอ่อน่าจะเป็นแบ็คธรรมชาติมากกว่าตัวเมื่อกี้ความเร็วอาจจะไม่ดีเท่าความเร็วแปดสิบแต่ stamina เก้าสิบสามครับวิ่งได้ไม่มีหมดครับตัวนี้ก็น่าสนใจแล้วแล้วก็ตัวสุดท้ายครับถ้าใครมีตังค์ครับผมเควินเอ็มบาบูครับเทพฟีฟ่าออนไลน์สี่แถมยังมาเทพในฟีฟ่ายี่สิบเอ็ดอีกครับตัวนี้ก็ครบเครื่องครับผมตัวเร็วเอ้ <laughs> มีความเร็วตัวใหญ่แล้วก็ stamina เยอะครับเอ็มบาบูถือว่าเป็นปลายทางของของแบ็คขวาของบุนเดสได้เลยครับไปต่อกันที่แบ็คซ้ายครับผม มากันที่แบ็คซ้ายครับผมเอ่อคริสเตียนกันเทอร์ stamina แปดสิบห้า strength แปดสิบสอง ถือว่าใช้ได้ครับผมรูปร่าง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถือว่าค่อนข้างสูง แล้วก็มีความเร็วพอประมาณครับ แปดสิบสี่ ครับตัวนี้สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีงบนะ weak foot สองครับแบ็กซ้ายตัวนี้ครับกันเทอร์ครับราคาไม่แพงครับ ถัดมาครับผมที่ชูนะนิโก้ชูครับผม ตัวนี้วิ่งเร็วครับวิ่ง แปดสิบเจ็ด แต่ว่า stamina น้อยไปหน่อย เจ็ดสิบเจ็ด ครับ แต่ว่าก็พอใช้งานถูถ่ายได้ในช่วงแรกครับ ตัวนี้ใช้ความเร็วจุดเด่นคือความเร็วครับ ถัดมาถ้าใครมีงบประมาณขึ้นมาหน่อยครับผมเป็นเจอร์มี่รูซิยงครับผมตัวนี้วิ่งเร็วจัดเลยครับผมแล้วก็รูปร่างดีด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ความคล่องตัวพอมีแต่ว่า stamina เจ็ดสิบแปด ถือว่าไม่เยอะมากครับก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดขึ้นมาได้เรื่องของความเร็วแล้วก็สัญชาติที่มันลิงก์ง่ายนะถัดมาที่ตัวสุดท้ายครับผมพระเอกของงานครับอาฟองโซเดวี่คงไม่มีอะไรต้องพูดครับเร็วเฮี้ยเฮี้ยครับวิ่ง เก้าสิบหก ครับโอเคครับก็แพงแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปลุยที่ตำแหน่งต่อไปกันเลยครับ มาถึงไฮไลท์ของบุนเดสลีกาเลยครับผมเซนเตอร์แบ็กมีหลายตัวให้เลือกใช้มากๆครับจริงๆมันมีเยอะกว่านี้อีกนะถ้าเราลองได้ไปดูในตลาดแต่ว่ามันเยอะมากครับมีเป็นสิบตัวเลยที่ความเร็วพอประมาณและรูปร่างดีใช้งานได้เพราะฉะนั้นบุนเดสถือว่าน่าจับมากครับแต่ผมจะคัดตัวที่น่าสนใจน่าสนใจมาให้แล้วกันครับผมเริ่มที่ตัวแรกครับผมมานูเอลอาคารยี่ครับผมตัวนี้ก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด รูปร่างดีครับผมความเร็วถือว่าพอประมาณเลย เจ็ดสิบเจ็ดสำหรับเซนเตอร์แบ็กไม่แย่ครับที่สำคัญคือ defense แปดสิบ ใช้งานได้ดีเลยครับถัดมาครับผมจับคู่กันได้เพอเออได้ strong link เลยครับผมลูคัสปิเชคครับผมตัวนี้เมื่อก่อนเล่นแบ็กแต่ตอนนี้ก็ขยับมาเล่นเซนเตอร์แล้วความเร็ว เจ็ดสิบสอง พอใช้ได้ครับทีเด็ดอยู่ตรง defense แปดสิบเอ็ด ครับแล้วก็มีความคล่องตัวประมาณนึงเนื่องจากพี่แกเคยเล่นแบ็กมาก่อนครับ ถัดมาอีกหน่อนึงครับผมไดโยอุปาเมริกาโนไม่ใช่อุปาเมริกาโนอุปาเมริกาโนครับผมตัวนี้ต้องบอกเลยว่าส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก รูปร่างดีครับความเร็ว เจ็ดสิบเจ็ด ใช้ได้ครับที่สำคัญคือ strength เก้าสิบ ครับแข็งแกร่งมากๆครับเจ้าตัวนี้ครับอุปาเมกาโนนะจับคู่กับเจ้าตัวนี้ต่อมาได้เลยครับอิบราฮิมาโกนาเต้ครับตัวนี้ก็รูปร่างดีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ สูงมากอาจจะเคลื่อนที่ช้านิดนึงแต่ว่าได้เรื่องของความแข็งแกร่งแล้วก็การแย่งบอลมาครับแล้วก็ถ้าใครมีงบประมาณเพิ่มขึ้นมาอีกครับมีอีกตัวอีกที่แนะนำอีกสามตัวครับผมก็ตัวแรกก็คือลูคัสเอ็กนองเดสครับผมตัวนี้เป็นฝรั่งเศสนะแล้วก็ความเร็ว เจ็ดสิบเจ็ด ใช้ได้ครับผม defense แปดสิบสาม ถือว่าสุดยอดนะในช่วงเริ่มต้นครับแล้วก็ ความคล่องตัวใช้ได้เลยครับ Agility Dribbling อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบครับสำหรับเฮอร์นันเดสนะถัดมาที่ เอ่อดาวิดอาราบ้าครับผม เจ้าตัวนี้ก็เมื่อก่อนก็เป็นแบ็กมาก่อนครับ ก็โดนขยับมาเป็นเซนเตอร์เออบุนเดสก็มีหลายคนนะ ที่เป็นแบ็กแล้วไปเป็นเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ความเร็ว เจ็ดสิบเจ็ด ใช้ได้ครับผม ทีเด็ดคือจ่ายบอลดีด้วย แล้วก็เลี้ยงบอลพอได้ แล้วก็แย่งบอลเก่งครับ ตัวนี้จริงๆเล่นได้ทั้ง ซี บี ได้ทั้ง ซี ดี เอ็ม เลยนะสำหรับอาราบาครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจแล้ว แล้วก็ไฮไลท์ของงานครับลูคัสโครสเตมันครับผมของ อาร์ บี Leipzig นะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยปีที่แล้วถ้าการ์ดใน FIFA ยี่สิบ แม่งเป็น อาร์ บี ครับ ปีนี้มาเป็น ซี บี ครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ ถือว่ารูปร่างดีพอเหมาะพอเจาะเลยความเร็ว แปดสิบสี่ ถือว่าเร็วมากสำหรับเซนเตอร์แบ็กถือว่าเร็วมากเลยนะ แล้วก็defense อยู่ที่ แปดสิบสอง ถือว่าเยอะครับ strength เจ็ดสิบห้า อาจจะดูอาจจะดูแบบว่า บอบบางไปหน่อยแต่ทดแทนมาด้วยความเร็วและการแย่งบอลที่ดีครับ ตัวนี้มองว่าน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ เป็น meta เลยแหละของภาคนี้ครับสำหรับโคสเตอร์มันนะครับผมโอเคก็เซนเตอร์แบ็กของบุนเดสลีกามีให้เลือกเยอะมากครับ ก็เดี๋ยวเราถัดไปที่ตำแหน่งต่อไปกันเลยครับผม มาถึงกองกลางนะครับผมกองกลางนี้ต้องบอกเลยว่าดอร์ทมุนด์กับไลป์ซิกนำทัพครับผม ตัวแรกครับผมเดลาเน่ครับผมตัวนี้ก็เอ่อ weak foot สี่ skill move สามครับแล้วก็ความเร็ว เจ็ดสิบเจ็ด ถือว่าใช้ได้สำหรับกองกลางครับ shooting เจ็ดสิบสาม พอใช้ได้ passing เจ็ดสิบสาม พอใช้ได้ dribbling เจ็ดสิบห้า พอใช้ได้ จุดเด่นคือ defense แปดสิบสอง แล้วก็ physical แปดสิบสอง stamina เก้าสิบ ครับ วิ่งไม่มีหมดครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะเดลาเน่ครับผมแล้วก็ถัดมาครับผมคู่หูเลยในแดนกลางครับเอมเล่ชานครับผมตัวนี้ก็skill move สาม weak foot สี่ เช่นเดียวกันครับผมความเร็ว เจ็ดสิบสี่ shooting เจ็ดสิบแปด passing เจ็ดสิบเก้า dribbling แปดสิบ defense แปดสิบสาม แล้วก็ physical แปดสิบเจ็ด stamina แปดสิบแปด ใช้งานได้ดีเป็น box to box ทั้ง สอง ตัวที่ลิงก์เขียวกันด้วยนะ ผมมองว่าน่าสนใจมากๆครับ ผมแนะนำช่วงแรกเนี่ยให้ใช้เป็นพวก box to box ไปก่อนครับ เอาที่มี stamina เยอะๆ เราจะได้ จับทีมได้ง่ายครับ เราจะได้ไปไปแคร์เรื่องตัวรุกซะมากกว่าครับผม ถัดมาถ้าใครมีงบประมาณขึ้นมาหน่อยครับผมไลเมอร์ครับคอนราดไลเมอร์ครับตัวนี้ stamina แปดสิบเก้า ครับแล้วก็defense แปดสิบ แต่ว่าจุดเด่นของพี่แกแบบโดดๆเลยคือความเร็ว แปดสิบห้า ครับ เป็น box to box ที่มีแรงแล้วก็วิ่งเร็ว อาจจะไม่ได้แบบว่าโดดเด่นเรื่องการยิงอะไรอย่างนี้ แต่สามารถเข้าไปพัวพันได้ถึงตัวเร็ว เพราะฉะนั้นมีประโยชน์แน่นอนครับไลเมอร์ครับ ถัดมาครับคู่หูเช่นเดียวกันครับมาร์เซลสบิเซอร์ครับผมตัวนี้จะออกเด่นไปทางด้านเกมรุกหน่อยจะไม่เชิงแบบว่าเล่นเกมรับ เล่นเกมรับพอได้แต่ไม่ได้ดีมาก แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ผมรับได้นะ stamina แปดสิบสี่ อาจจะมองว่าน้อยกว่าตัวที่ผ่านมา แต่ว่าได้เรื่องของเกมรุกครับ finishing แปดสิบสาม shooting แปดสิบสาม ครับถือว่ายิงดีมาก passing แปดสิบ dribbling แปดสิบ เลี้ยงบอลดีจ่ายบอลดี แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบแต่ที่สำคัญ weak foot สี่ครับจะลิงก์เขียวได้กับเจ้าตัวไรเมอร์เลยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัวนี้ไฮไลท์สุดๆครับผมเดนิสซากาเรียครับผม วิ่ง แปดสิบสาม defense แปดสิบเอ็ด physical แปดสิบห้า ครับผมก็คือเอ่อซิโซโก้แห่งแห่งบุนเดสลีกาเนี่ยแหละ weak foot สาม skill move สาม stamina แปดสิบ อาจจะมองว่าน้อยไปหน่อยแต่ด้วยความเร็วและรูปร่างของเขาที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ความแข็งแกร่งเรียกได้ว่าเอ่อรถถังในแดนกลางเลยก็ว่าได้ครับผม โอเคครับก็สำหรับกองกลางก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปที่ตำแหน่งต่อไปกันครับผม มาครับถึงคิวของปีกซ้ายครับผมเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับผมมุซาดิยาบี้นะตัวนี้จะติก่อนเลยครับคือมัน weak foot สองครับแต่ว่าปีกซ้ายของบุนเดสจากที่ผมมองมองมาเนี่ยมันดีๆไม่ค่อยมีครับตัวนี้ weak foot สองครับแล้วก็ยิงบอลไม่ค่อยดีจ่ายบอลพอได้แต่ว่าทีเด็ดของพี่แกจุดเด่นของพี่แกเลยคือความเร็วและความคล่องตัวครับ agility เก้าสิบ balance เก้าสิบสองคล่องตัวมากครับแล้วก็เร็วจัดเลยครับวิ่งเก้าสิบสามเพราะฉะนั้นจุดด้อย weak foot เนี่ยพยายามหลบๆครับพยายามใช้เท้าถนัดของพี่แกคือเท้าซ้ายและใช้ความเร็วจู่โจมครับเจ้าตัวนี้นะสำหรับใครที่งบไม่เยอะนะครับถัดมาผมเป็นเลออนไบลี่ครับตัวนี้จะดีกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยเพราะว่าเป็น skill move สี่ weak foot สี่แต่ก็ราคาจะแพงกว่าหน่อยครับเร็วจัดเหมือนกันครับเก้าสิบสี่อาจจะไม่คล่องตัวเท่าเจ้าเดียบี้แต่ว่าได้เรื่องของลูกยิงแล้วก็เรื่องการจ่ายบอลขึ้นมาทดแทนแล้วก็ skill move สี่ weak foot สี่ตัวนี้น่าสนใจมากครับไบลี่ครับแล้วก็ถัดมาครับผมสำหรับใครที่มีงบเยอะหน่อยครับคิงส์ลีย์โคมองครับผมตัวนี้วิ่งเก้าสิบสามครับผมความคล่องตัวมีวิ่งเร็วครับผมแล้วก็ยิงบอลดีจ่ายบอลได้ครับตัวนี้ก็คือเหมือนอัปเกรดนั่นแหละอัปเกรดปีกสายจรวดนั่นแหละครับผมสำหรับปีกซ้ายก็สามตัวไปลุยที่ปีกขวาครับผม มาถึงปีกขวาของบุนเดสลีกาผมมองว่าเป็นจุดที่บอดเหมือนกันนะของลีกนี้ครับเพราะตัวเลือกแทบไม่มีเลยครับเราต้องมาใช้คาริมเบลลาลาบี้ครับผมเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วไม่งั้นก็ต้องใช้ตัวอื่นแบบฝืนๆเลยครับเพราะว่าผมมองแล้วไม่น่าใช้เลยแต่ละตัวครับถ้าจัดคาริมเบลลาลาบี้ไหวจัดคาริมเบลลาลาบี้แล้วความเร็วเก้าสิบครับผมแล้วก็เลี้ยงบอลพอได้ครับยิงบอลโอเคตัวนี้จะเป็นปีกที่รูปร่างค่อนสูงหน่อยจะไม่ค่อยคล่องครับแต่ว่าเราใช้ความเร็วจู่โจมได้ผม skill move สี่ weak foot สามครับผมแล้วก็ถ้าใครมีงบประมาณครับให้มองมาที่เซิร์ชกานาบี้ครับจริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งก็คือซานโชแต่ผมไม่แนะนำเพราะซานโชมันแพงครับ <laughs> มาเป็นกานาบี้แทนดีกว่าครับความเร็วแปดสิบสองก็ไม่รู้ว่า อี เอ คิดอะไรอยู่ครับถึง nerf ความเร็วกานาบี้ให้ช้ากว่าอิโมบิเล่ได้ครับซึ่งผมก็ยังงงเหมือนกันนะ <laughs> shooting ดีมากครับ finishing แปดสิบห้าครับผม shooting แปดสิบสามความคล่องตัวพอมีครับความเร็วถือว่าน้อยครับแต่ว่าปีกขวาเนี่ยต้องพูดตรงๆว่าเป็นจุดบอดเลยครับของของลีกบุนเดสนะก็ถ้าสามารถแบบว่า adapt ไปใช้ปีกของลีกอื่นได้ก็ผมแนะนำครับไปใช้ลีกอื่นดีกว่าครับโอเคไปถึงตำแหน่งสุดท้ายนะครับผม กองหน้าครับผมผมก็หยิบมาให้สี่ตัวแล้วสำหรับกองหน้าครับผมตัวแรกคือขวาง <laughs> ถ้าอ่านชื่อไม่น่ารักหรือไม่ไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะผมขวางหีฉัน <laughs> ขวาง <laughs> ขวางหีชันนะครับผมตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับนอกจากใช้ความเร็วจู่โจมครับผมยิงบอลพอได้เลี้ยงบอลพอได้ครับแต่ว่าเร็วจัดๆเลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้ครับ weak foot สี่ด้วยทีเด็ดของมันครับถัดมาที่เอมโบโลครับผมตัวนี้จะช้ากว่าช้ากว่าเจ้าตัวเมื่อกี้หน่อยแต่ว่าจะได้เรื่องความแข็งแกร่งครับความคล่องตัวจะไม่เท่ายิงบอลพอๆกันแต่ว่าตัวนี้จะแข็งกว่าแข็งกว่าแล้วก็เร็วกว่า weak foot สี่เช่นเดียวกันครับแล้วก็มาถึงตัวที่น่าสนใจที่สุดครับ มีหลอดลาชิสก้าครับผมตัวนี้ก็วิ่งแปดสิบแปดครับ dribbling แปดสิบสามคล่องตัวแล้วก็มีความเร็วระดับหนึ่งยิงบอลได้จ่ายบอลโอเคครับแถม skill move สี่ weak foot สี่ด้วยครับผมแต่ถ้าใครมีเงินขึ้นมาหน่อยครับแนะนำเป็น เจ้าหนูครับบราวฮาลันครับผมตัวนี้ก็วิ่งแปดสิบสี่ครับแล้วก็ยิงแปดสิบเจ็ดครับถือว่า ความเร็วอาจจะไม่จัดจ้านนะ แต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับผม แต่ว่าเรื่องยิงเรื่องจบสกอร์เนี่ยต้องยอมแล้ว shot power เก้าสิบสาม finishing แปดสิบเจ็ด ครับ strength เก้าสิบเอ็ด ตัวใหญ่หนาครับ ก็จะได้เรื่องรูปร่างนะ โอเคครับผมก็สำหรับ การแนะนำนักเตะน่าใช้ในลีกบุนเดสลีกานะครับผมก็เดี๋ยวจบไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้ายังไงใครชอบฝากกดติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยครับผมฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยแล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันใน FANPAGE ได้นะครับผมสำหรับ FIFA ยี่สิบเอ็ด หรือ FIFA Online สี่ หรือจะเป็น PES ก็ตามครับเกมฟุตบอลผมเล่นหมดครับโอเคยังไงถ้าใครชอบฟุตบอลใครชื่นชอบเกมฟุตบอลเหมือนกันยังไงฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเลยกันครับผมดีไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับ trick หรือคลิปดีๆในคราวหน้าครับผมยังไงไปแล้วครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม